เออเพราะฉะนั้นคนมีกิเลสเนาะกับ พระพุทธเจ้ามันคนละเรื่องกัน เราว่าอย่างนี้ อ่าเราก็เลยตัดสินใจไม่ฟังใครก็เดินตามรอยพระพุทธเจ้าเดินตามรอยตถาคต เห็นไหม เออ ตั้งแต่ เริ่มปฏิบัติมาตั้งแต่พอศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองอ่ะ เห็นไหม เออ อ่าผิดถูกอ่า นะอ่ะ มันเป็นธรรมดา นะ อ่าด้นดั้นเข้าสู่ป่าสู่เขา สู่ป่าเขาลำเนาไพร เนาะ เออ <coughs> ทุกถ้ำทุกภูที่มีที่มีที่ได้รู้ได้เรียนได้ฟังมาไปหมดแทบหมดทุกที่ เพื่อจะแสวงหาความสงบระงับ หรือเรียกว่าธรรมะ หลวงตาก็ไป แล้ว นะ ไปอยู่คนเดียวนะเนี่ยนะ ไม่ว่าสงบมั่งไม่สงบมั่งก็ไป เดินทางปฏิบัติ เนาะ โดยนำเอาจิตใจนี่แหละ มีจิตใจนี่แหละเป็นต้นทุน เนาะจิตใจที่มีศรัทธา เนาะ เออ เห็นไหมอยากไปอยู่คนเดียวนี่ดูที่ว่าดูความเหงา ดูความที่มันอยากพึ่งตัวเองอยากคุยกับคนนั้นคนนี้นี่นี่เห็นไหม อ่าความกลัวอ่าความกลัวอ่ะเห็นไหม มันจะมีอยู่ตลอด นะ ปกติเราชอบอยู่กับกลุ่มกับเพื่อนอยู่กับคนนั้นคนนี้ ค่อยๆคนอื่นเอาใจพะเนาพะนอเห็นไหม ทีนี้ตัดขัดมันเลยเดินเข้าไปสู่ที่มันกลัวเห็นไหมนั่นเดินเข้าไปสู่ทุกข์มันทุกข์ทางใจนะ ดูที่ว่ามันจะชนะมันได้ไหม อ่านี่คือการอบรมใจอบรมกายจริงๆเห็นไหม เพราะฉะนั้น หลวงตากล้าพูดเลยว่าหลวงตาเป็นศิษย์มีครูฝึกมาดีครูบาอาจารย์ดีสอนดี นะ อ่า หลวงตาก็เลยเดินทางไปในสู่ทางที่ดีที่เป็นกุศล กล้าพูดเลยและจิตใจ มีแต่กุศลกรรมเนาะ อ่าเดินทางเข้าไปสู่แห่งธรรมะ อ่า หลวงตาเนี่ยทำพร้อมทุกอย่าง ทานศีลภาวนาตั้งแต่เป็นอุบาสกแล้ว เห็นไหม ไม่ได้ขาดเพียบพร้อมใส่บาตรวันละสามสี่วัดเห็นไหม เรื่องทำบุญสุนทานไม่ต้องห่วงเนาะ นี่ ทำให้ครบบริบูรณ์ เนาะ จนตัวเองตัดสินใจมาบวชหลวงตาเพิ่งบวชปีห้าเจ็ดนี่เองนะ เห็นไหม ตัดสินใจก้าวขาออกมาอย่างเต็มที่ เพราะว่าเราเหมือนเทียนเล่มหนึ่งใกล้จะหมดแล้วใกล้จะมอดแล้ว เลยครึ่งชีวิตมาแล้ว เนาะ อ่าก็หวังว่าเทียนเล่มนี้ เนาะ เออจะยังใช้ได้ใช้การได้ส่องแสงสว่างได้เนาะ เออ หลวงตาก็ ปฏิบัติอย่างอุกฤษแล้วก็ออกมาเนาะมาพูดมาจา มาบอกมาเล่าประสบการณ์ชีวิต ของตัวหลวงตาเอง เนาะ ทำไมพูดแต่เรื่องตัวเองเขาบอก ก็หลวงตาไม่รู้จักคนอื่นรู้จักแต่ตัวเองเนาะ เออ หลวงตาไม่ค่อยเสือกเรื่องคนชาวบ้านเขาเท่าไหร่ <laughs> จริงๆหลวงตา รู้จักตัวเองรู้แจ้งเลยตัวเองว่าตัวเองเป็นยังไงก็เลยพูดแต่เรื่องของตัวเอง ถ้าพูดของเรื่องคนอื่นมันก็เป็นนินทาแล้วเนาะ <laughs> จริงไหม ก็จะเล่าแต่เรื่องของตัวเองซ้ำๆซากๆอยู่หลายปีวันนี้แหละ <coughs> เพื่อเป็นแรงบันดาลใจผลักดันเนาะ พวกเราเนาะ เออ <coughs> นี่แหละ นะ พูดอีกกี่ปีกี่ปีก็จะพูดแต่เรื่องเก่าๆซ้ำๆซากๆนี่แหละเนาะไม่รู้จะพูดอะไรละ เนาะเพราะฉะนั้น ขอให้พวกเราเนาะทุกๆคนเนาะที่เจตนา ที่จะทิ้งจริงๆนะนะ รู้จักไหมบริจาค บริจาคทานใช่ไหมทานังแปลว่าให้ จาคะแปลว่าจาก <coughs> จากอะไรล่ะตัดที่ไหนล่ะตัดที่ใจตัดที่ใจเรานี่แหละคนอื่นไม่ตัดก็ช่างหัวมัน จริงไหม เออ มันจะเป็นพวงทั้งลูกทั้งแม่ทั้งพี่ทั้งน้องก็เรื่องของมันแต่เราจะตัด ตัดอย่างเดียว นะ ตัดระบบ ตัดภพตัดชาติ นะนี่มันตัดด้วยสติด้วยปัญญาเห็นไหม เดินตามรอยพระพุทธเจ้า ใครอยากทุกข์ก็ให้มันยึดไป นะ จริงไหมนี่ต้องเป็นอย่างนี้เนาะ วันนี้บ่ายๆก็จะไปหาหมอ เออ น่ากลัวมากหมอคนนี้คือหมอฟัน <laughs> เอ้าไปถึงฟังว่าหมอฟันล่ะมันคิดดูน่ากลัวไหม อ่า มันมีมีดด้วยนะน่ะ <laughs> จริงไหม หมออะไรก็ไม่น่ากลัวเท่าหมอฟันหรอก <laughs> เห็นไหม เนี่ยมันถอนฟันกูออกไปสามซี่เคี้ยวก็ไม่ได้เหลือแต่ฟันหน้าฟันปลอม กัดกินเหมือนกระต่ายแล้วตอนนี้ อืมอืมเห็นไหม โอ้กรรมเนาะกรรม เกิดที่หลังก็ไปก่อนก็ฟันนี่แหละเนาะ เออ ผมด้วยเกิดที่หลังก็ไปก่อนแล้วเห็นไหมเสื่อมไปฮะ อ่า อืม อืม กุฏิ แม่ชี ได้แล้วสี่สิบห้าหลังเหลืออยู่ห้าหลังก็ครบห้าสิบหลังแล้วเนาะ ก็ถือว่า ล็อตล็อตแปดสิบหลังเนี่ยจบเหลืออยู่ห้าหลังเนาะเออ สำหรับของพระ นะ ก็พอแล้วพอกันอยู่เหลือแต่แม่ชีเนาะ แม่ชี วันนี้ก็ได้ยินว่าเขาทำถนนเข้าไปแล้วเนาะ ที่ใหม่ยังไม่ได้ไปดูเลย เนาะ เมื่อวานนี้ก็มีครูบาอาจารย์จากนครศรีธรรมราชเนาะอืมมาเยี่ยมเนาะแวะมาเยี่ยม มาตั้งสามคันรถเนาะ เออนี่ก็ขออนุโมทนาเนาะที่มีความรักความเมตตาให้พระสิ้นคิดเนาะ เออบอกว่าอยู่ทางใต้เนี่ยโอ้ยเนาะ อ่าฟังหลวงตาแล้วเกิดกำลังใจเห็นไหม บอกมันเกิดประโยชน์ไง อ่าฟังแต่เสียงอยากเห็นหน้าเพราะว่า อ่าก็เลยอยากมาพ่อหน้าพบหน้าเนาะเห็นตัวจริง เห็นแต่ในโทรศัพท์เพราะว่า มาดูตัวจริงแล้วหน้าตาดีว่างั้นดีกว่าในโทรศัพท์เยอะว่างั้น ฮะฮะฮะเออ ถือว่าให้กำลังใจก็แล้วกันเนาะ มันจะดีได้ยังไงหกสิบสองแล้วเนาะ เออ เห็นไหมมันเลยครึ่งมาแล้วนะ จริงไม่นับถอยหลังได้เลยนะตอนนี้ นะ อ้าว ก็เลยท่านก็กลับไปเมื่อวานนี้นำสิ่งของมาบริจาค ให้ทหารให้ผู้อพยพผู้เดือดร้อนเนาะเห็นไหมจากนครศรีธรรมราช นี่จากสุราษฎร์ธานีก็มานะ เออนี่ มามาบริจาคเห็นพี่น้องชาวไทยเราเดือดร้อนจากเหตุ เหตุปะทะกันเหตุทะเลาะกันว่างั้นเถอะเนาะ ก็ถือว่ามีน้ำใจมากๆทางพวกภาคใต้เนาะ ภาคใต้มี เดินทางมาพันกว่ากิโลนะ เห็นไหมพันกว่ากิโลเนาะ ซึ่งหลวงตาก็ไม่ได้ไปมาสองปีแล้วไม่ใช่ภาคใต้ถ้าไปก็ต้องใช้เวลาเป็นเดือนเพราะว่าต้องไปทุกจังหวัด ถ้าหลวงตาไปก็ต้องหาโอกาสไปจนได้ นะ ไปเยี่ยม พี่น้องเนาะเออกัลยาณมิตรชาวภาคใต้กันเนาะ ไปทีอย่างน้อยยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าวันน่ะ นะแต่ตอนนี้คงคงยังต้องปิดก่อนเนาะ ยังไปไม่ได้ไม่ใช่ไปไม่ได้เพราะอะไรนะเพราะกำลังทำงานอยู่เนาะ เพราะว่าคนเพิ่มขึ้น เนาะหลวงตาก็ต้องจัดหาที่อยู่ที่เหมาะสม นะ ที่ก็ จะปลูกกุฏิก็ไม่มีมันเต็มมันต้องหาที่ใหม่ ขยายใหม่ขึ้นมา เออ เนี่ยนะ นี่ก็ขยายออกไปเนี่ยทำถนนตัดถนนกว่าจะตัดถนนเสร็จก็ต้องทำกุฏิเข้าไปเห็นไหม เออมันไม่ง่ายไม่ง่ายเนาะ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลา ที่จะออกไปข้างนอกเท่าไหร่เนาะ อ่า ก็จะพยายามไปจนได้ นะ อ่าเห็นไหมภูเขาจะกั้นขวางหน้าแดดกล้าจะร้อนเพียงใดพี่จะไปหาเธอจนได้ เป็นตายพี่จะไปหานาง เพลงเขาว่า <laughs> ใจหอดแล้วเมืองแก้วกระดันหอดเพิ่นว่าเนาะ ใจประสงค์ต่อเจ้านะ ที่ดันด้นไปหาเพิ่นว่าเนาะ เฮ็ดจังไดแล้วเนาะ ใจประสงค์ต่อเจ้าอ่ะ เมื่อนี้ เนาะ เมื่อวันที่ห้า สิงหาสิงห้าสิงหาพศสองพันร้อยหกสิบแปดเนี่ยเห็นไหม วันที่เก้าวันที่เก้า ครูบาอาจารย์ติดต่อมาที่วัดสุปัตเนาะคือ ลงอุโบสถสามัคคี ทุกปีว่างั้นปีนี้ทางหลวงเตี่ยเนาะหลวงเตี่ยเนาะ หลวงเตี่ยเจ้าอาวาสวัดสุปัตซึ่งเป็นวัดเก่าแก่วัดหลวงปู่มั่นวัดหลวงปู่เสาเนาะ ได้จัดทุกปีลงอุโบสถสามัคคีเนาะ ก็เลยย้ำนักย้ำหนากลัวหลวงตาไม่ไปเนาะ เออ อ่า ปีนี้อยากให้ พระเจ้าพระสงฆ์วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ไปร่วมนะ เพราะว่าต้องอาศัยวัดเรานี่แหละ ที่มีพระเยอะหน่อย ปกติไปลงก็ร้อยสองร้อยพอวัดเราไปเติมก็จะสี่ห้าร้อยหกร้อยอ่ะนะ เห็นไหม เออซึ่งท่านก็เห็นความงดงามเห็นความสามัคคีที่มีพระเข้าไปนั่ง ลงอุโบสถสามัคคี และท่านก็ที่สำคัญถ้าวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ไปก็จะมีทีมแม่ชีไปด้วย ท่านว่าปีนี้ ท่านอยากได้อย่างวัดป่าสนามชัยได้ไหมว่างั้นท่านมาเห็น จัดชุดใหญ่ว่างั้นเออเห็นไหม เออหลวงตาว่าเออเดี๋ยวจะบอกแม่ชีเจิ้นแล้วก็คณะเนาะ ไปวัดสุปัต นำน้ำปานะไปเนาะ เออท่านบอกว่า บ่มีไผละเด้เพิ่นว่า มีแต่วัดบ่อน้ำพระอินทร์นี่แหละเพิ่นว่าได้อาศัยหมู่คณะว่าซั่น เพิ่นว่า เออ เออ ผู้เฒ่าผู้เฒ่าหลวงเตียเพิ่นเว้าเนาะโอ้ยมาลูกโอ้ยสิเนยว่าซั่น เออ อ่ะ คำแม่นเจ้าบ่ไปนี่โอ้ยเนาะว่าซั่น ไปในเด้อว่าซั่นเออที่ไปหรอกพ่อใหญ่ว่าซั่นดอกเนาะ เออนะสิบอกพวกแม่ชีกับเจ้า อย่าลืมเอาน้ำเอาทาไปในเด้อว่าซั่นบ่มีหม่องเพิงพาอาศัยเลยเด้เพิ่นว่า เออ โอ้ยแห่งดีแล้วว่าซั่นดอกเนาะเอา พวกเราก็จะเดินทางไปเนาะ วันที่เก้า สิงหาจะถึงนี้ เนาะ อ่า ไปตั้งโรงทานสำหรับแม่ชีเนาะนำน้ำปันนะน้ำปันนะ เออเนาะไปเนาะ อ่าจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบเหมือนอะไรนะเหมือนวัดสนามชัยว่างั้นคงไปแอบดูเนาะ เออเนาะ เอออยากได้แบบวัดป่าสนามชัยว่างั้นเออเดี๋ยวจัดจัดไปเนาะ แล้วก็อยากให้หลวงตาไปร่วมด้วยว่างั้นหลวงตาก็จะไปเนาะเพราะว่าผู้เฒ่าเนาะหลวงเตี่ยท่านบอกว่า ไปให้ได้เลยเพราะว่า เออ เออเอาไปก็ไปว่าสนุกเนาะ อ่ะ ไปอยู่ดอกพ่อใหญ่ว่าสนุก ผู้เฒ่าขึ้นนอดว่าซั่นปากหวานหวานผู้เฒ่าก็ได้ เนาะ <laughs> เบาหวานจนขึ้นบุละผู้ฟังนะเนาะ เฮ็ดจังไดแล้วเนาะแห้งมักยองนี่แหละทั้งนี้ก็ได้ ฮะเอาเอาเอา ที่ปีนกระเป๋าใส่พุ่นละวันนี้ว่าสนอกเนาะอ่า เอ้าเด็กน้อยบ่ไปโรงเรียนสิมื้อนี้ มันคือปั่นป่วนอยู่ทั้งท้ายพุ่น โอ้ยเนาะ บ่แม่นมันบ่ทันกินข้าวบ่ฮะ นี่แหละนะ ว่าหมดคำสิว่าละละเนาะบอกดูอะไรก็ได้ว่าตั้งแต่ตีสามพุ่น หลวงตาก็อะไร นอนแต่เว้นหลดตื่นมาหาทุ่มกลัวแล้วเอาวะ นี่แล้วว่าหาแต่นอนเว้นเอาไว้บัดนี้ว่าซั่น ฮะ หลับแต่เว้นหายเนาะ อืม อ่ะ ตื่นมากับบ่กล้าออกมาย่านหมู่ยากนำ เนาะ เออหมู่ยากนำ นะ ถ้าหมู่ยากนำ คันหลวงตาลูกพนมาเบิดธนาก็เลยนอนต่อให้ ตีสองจังออกมาตีสองกว่าๆฮะ เพราะว่าเดี๋ยวพระจะไม่ได้นอน <laughs> เพราะว่าคนแก่แล้วนอนไม่ค่อยหลับ ถ้าตื่นแล้วก็ยากอะเนาะ ก็เลย ที่สามก็ลงมาคุยสเปเฮระเมื่อวานก็มีครูบาอาจารย์โทรมา หลายอย่างบอกจะมาถามเรื่อง อ่าอยู่กันยังไงอยากมาเรียนรู้ว่างั้นอืมอ่าอ่า เออก็ยินดีอนุโมทนาสาธุการเนาะ